สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูบูนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรานะคะ ในหน่วยนี้นะคะเด็กๆก็จะได้พบกับคุณครูทั้งสายชั้นอนุบาลเลยนะคะห้าท่านนะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้าง เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ อ่ะถ้าอยากรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูบูนะคะ จะบอกให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้เต้นไปพร้อมๆกับคุณครูทั้งสายชั้นอนุบาลสามเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเต้นกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อกี้เราได้ไปออกกำลังกาย กันสนุกกันไหมคะ อ่าเดี๋ยวเด็กๆนะคะครูบูจะพูดถึงสาระการเรียนรู้นะคะในหน่วยของโลกสวยด้วยมือเรานะคะว่าเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะอ่าเรื่องแรกเลยนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนเกี่ยวกับความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาตินะคะเด็กๆจะได้พบกับคุณครูอ้อนะคะ อ่าในเรื่องที่สองนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่าในเรื่องนี้นะคะเด็กๆก็จะได้พบกับคุณครูหมวยนั่นเองนะคะต่อไปค่ะในเรื่องที่สามนะคะจะเกี่ยวกับการดูแลรักษา สิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆก็จะได้พบกับคุณครูบูเองค่ะ และในเรื่องที่สี่นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆจะจะได้เจอกับคุณครูมนค่ะ และสุดท้ายนะคะสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆจะได้พบกับคุณครูนินนั่นเองนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนกันห้าหัวข้อเลยนะคะอ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนหัวข้อแรกกันก่อนเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ้อจะมาพูดถึงเรื่องความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติ นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ความหมายของสิ่งแวดล้อมคืออะไร นะคะ คุณครูก็จะบอกให้ฟังนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะคะ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วเราจะมาแยกยังไงนะคะ ว่าสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคืออะไร และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากมนุษย์สร้างขึ้นคืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เช่น ต้นไม้ เด็กๆเคยเห็นต้นไม้ไหมคะ ต้นไม้เกิดจากอะไร เกิดจากที่ บางทีเราก็สามารถปลูกขึ้นเอง เช่น สัปดาห์ที่แล้วที่คุณครูสอนไปนะคะ ต้นไม้เด็กๆได้ปลูกขึ้นเองนะคะ ด้วยมือของเด็กๆเองเพื่อสร้างสิ่งสวยงาม แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า ต้นไม้อาจจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็ได้นะคะ บางทีนะคะเดินไปเห็นต้นไม้ ไม่มีบ้านคน ไม่มีใครปลูกสร้างเลย ไม่มีใครปลูกขึ้นมันขึ้นมานะคะ แต่มีต้นไม้สวยงามขึ้นเยอะแยะมากมายเลย นั่นก็คือต้นไม้สามารถเป็นสิ่งแวดล้อมที่ เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ทะเล เด็กๆเคยไปทะเลไหมคะ ทะเลสวยไหมคะลูก ทะเลนี่แหละที่ทำให้เด็กๆมีความสุข ที่ทำให้เด็กได้เที่ยวได้พักผ่อนนะคะ คุณพ่อคุณแม่พาไปทะเลเด็กๆชอบใช่ไหมคะ ทะเลเกิดจากธรรมชาติสร้างขึ้นมาเองนะคะ โดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปขุดทะเล ไม่ได้ไปขุดบ่อให้มันเกิดเป็นทะเลได้นะคะ ต่อไปเมื่อเห็นทะเลแล้วเด็กๆมองขึ้นไปที่สูงๆเด็กๆจะเห็นอะไรคะ ภูเขานะคะ เด็กๆเห็นภูเขานะคะ ภูเขาสูง เด็กๆไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปได้นะคะ นอกเสียจากว่าภูเขาเป็นที่ท่องเที่ยว บางคนก็ไปปั่นจักรยานขึ้นไป บางคนก็ไปปีนผา นะคะ ภูเขาก็เช่นกัน เกิดจากหินที่ทับถมกันมากๆ มากๆ จนเกิดเป็นภูเขาสูง โอเคนะคะ เข้าใจแล้วนะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของอากาศ เด็กๆทราบไหมคะ อากาศเป็นยังไง นะคะ อากาศก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ บางทีเรารู้สึกสัมผัสด้วยตัวเองคือช่วงนี้นะคะ อากาศจะเย็นมาก นะคะ บางทีก็ร้อนมากเลยช่วงบ่ายๆ นั่นแหละค่ะคืออากาศ อากาศก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเช่นกันนะคะ อ่ะ เราดูแล้วนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะคะ คุณครูได้ยกตัวอย่างให้ฟังแล้ว ต่อไป นะคะ เด็กๆก็จะได้ฟังคุณครูท่านต่อไปนะคะ ครูอ้อก็ขอบายบายตรงนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับครูหมวยนะคะ วันนี้ครูหมวยจะมาสอนเด็กๆเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรกันบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้าง ก็จะมี น้ำตก ภูเขา ป่าไม้ ทะเล แม่น้ำ สัตว์ป่าชนิดต่างๆและดินค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็จะมีถนนหนทาง ตึกราบ้านช่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆรถยนต์รถจักรยานยนต์เครื่องบิน โทรศัพท์มือถือ และโต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์การเรียนต่างๆค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น วันนี้ครูหมวยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ พบกับครูบูค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูบูนะคะ วันนี้นะคะครูบูก็จะสอนเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมใช่ไหมคะอ่าการดูแลสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่เด็กๆทำง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือการทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะ เอ๊ะเด็กๆคะเด็กรู้ไหมคะ เราต้องทิ้งขยะที่ไหนเอ่ยอ่ะเก่งมากค่ะ เราต้องทิ้งขยะลงถังใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าถังขยะเนี่ย มีหลายประเภท แต่ละประเภทก็ทิ้งขยะที่แตกต่างกันอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะครูบูนะคะก็จะมาสอนเรื่องการทิ้งขยะในแต่ละประเภทนะคะ เดี๋ยวนี้ครูบูจะยกตัวอย่างถังขยะนะคะ เด็กรู้ไหมคะว่าถังขยะมีกี่สี เก่งมากค่ะ ถังขยะนะคะมีสี่สีด้วยกันนะคะ สีแรกก็คือ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงอ่ะเด็กๆรู้ไหมคะถังขยะสีต่างๆไว้ใส่อะไรบ้างอ่ะดูอันแรกเลย สีฟ้านะคะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงินที่เด็กๆเห็นกันนะคะ ก็คือขยะทั่วไปนะคะ ขยะทั่วไปนะคะก็จะเป็นพวกเศษกระดาษ พลาสติก แล้วก็พวกเปลือกต่างๆ เปลือกลูกอม เปลือกขนม กล่องโฟม หลอดพลาสติก หรือแก้วกระดาษนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ ถังขยะสีเขียวหรือขยะเปียกนั่นเองนะคะ ถังขยะสีเขียวอันนี้เด็กๆรู้ไหมคะ เขาไว้ทิ้งอะไรกัน เก่งมากค่ะ ถังขยะสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นพวกเศษอาหารต่างๆนะคะ เศษ เศษอาหาร เศษผลไม้ เปลือกผลไม้ หรือเป็นพวกใบไม้ต่างๆนะคะ ที่มันย่อยสลายได้นะคะ ต่อไปนะคะ ในถังสีเหลืองนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ถังสีเหลืองเด็กๆทิ้งอะไรกันคะ เก่งมากค่ะ ถังสีเหลืองก็จะเป็นขยะรีไซเคิล อ่า ขยะรีไซเคิลก็จำพวกอะไรบ้างเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ เป็นจำพวกกระป๋องใช่ไหมคะ ที่สามารถเอามาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ขวดแก้วนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากค่ะ ที่เราสามารถนำกลับมารีไซเคิลแล้วก็ใช้ใหม่นั่นเอง ต่อไปนะคะ สุดท้าย ขยะสี แดง อ่า ขยะสีแดงนะคะ ก็จะเป็นจำพวกขยะอันตราย ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ่า แบตเตอรี่ หลอดไฟ ถ่าน อ่า ของพวกนี้นะคะ จะต้องจำ จำกำจัดนะคะ โดยถูกวิธีไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตรายมากเลยค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะครูบูก็ยกตัวอย่างถังทั้งสี่ถังแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ กลับไปดูนะคะว่าขยะที่บ้านของตัวเองต้อง ใส่ถังขยะสีอะไรกันบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับคุณครู ท่านต่อไปกันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมนนะคะ วันนี้คุณครูมนจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปเรียนรู้กันเลย
เรามาดูประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันนะคะ น้ำค่ะ มีประโยชน์ในการใช้ดื่มกิน ใช้ชำระล้างสิ่งสกปรก เป็นต้น ป่าไม้ มีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารของมนุษย์และสัตว์ และยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อีกต่างหากนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยรักษาสภาพแวดล้อมให้ร่มรื่นน่าอยู่ และให้อากาศบริสุทธิ์อีกด้วยค่ะ ส่วนดินนั้นใช้ปลูกสร้างสิ่งที่อยู่อาศัยสำหรับมนุษย์ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ นอกจากนั้นยังเป็นแหล่ง เพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์อีกด้วยค่ะ ต่อมาก็คือสัตว์มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ใช้เป็นอาหารของมนุษย์ ใช้เป็นแรงงานและรักษาสมดุลของธรรมชาติด้วยนะคะ เด็กๆ และนี่ก็คือประโยชน์ของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แต่มนุษย์เรานั้นก็ยังสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติด้วยในด้านอื่นๆ เช่น ในการประกอบอาชีพนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องโลกสวยด้วยมือเรานะคะ วันนี้คุณครูนินก็จะมาพูดถึงเรื่องของโทษและผลกระทบของมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตนะคะ เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องของโทษและประโยชน์ ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ก่อนอื่นเรามารู้จักความหมายของมลพิษก่อนนะคะ มลพิษหมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งมีผลมาจากการกระทำของมนุษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ หรือก่อความรำคาญ เช่น เมื่ออากาศไม่ดี เมื่อน้ำเสียก็ส่งกลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ เมื่อเสียงดังก็สร้างความรำคาญ เรามารู้จักโทษหรือผลกระทบของมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ กรณีที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ เช่น ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง หรือทิ้งเกลื่อนกลาดตามที่ต่างๆ ทั้งบนท้องถนน และบริเวณทั่วไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ทั้งคนและสัตว์เดือดร้อน เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้เกิดขึ้นที่ไหนเอ่ย น้ำสีแบบนี้ มีโขดหินแบบนี้ ถูกต้องนะคะ เกิดขึ้นที่ทะเลค่ะ เห็นไหมคะว่าบริเวณที่มีคนว่ายน้ำอยู่เนี่ย มีขยะกองหนึ่งค่ะ ดูแล้วไม่น่าว่ายเลยใช่ไหมคะ เนื่องจากขยะบางชนิดก็มีเชื้อโรคด้วย อันนี้นะคะ เด็กๆจะกล้าไปว่ายไหมเนี่ย ดูภาพนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังเล่นกระดานโต้คลื่นนะคะ ก็มีกล้องจับภาพมา เห็นขยะไหมคะเนี่ย อยู่ในน้ำเต็มไปหมดเลย เห็นอย่างนี้แล้วเด็กๆจะอยากเล่นน้ำอยู่ไหมคะ ส่วนภาพนี้นะคะ ก็เป็นภาพที่ มีคนมักง่ายกลุ่มหนึ่งนะคะ ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ แทนที่จะทิ้งลงถังขยะนะคะ หรือในบริเวณที่เขาจัดเก็บเพื่อนำไปกำจัดทิ้งนะคะ แต่กลับมาทิ้งลงในแม่น้ำลำคลอง ทำให้แม่น้ำลำคลองเนี่ยเต็มไปด้วยขยะ ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อน ทั้งการพายเรือก็พายลำบาก เพราะว่าติดขัดไปด้วยขยะนะคะ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นสร้างความรำคาญด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้น การทิ้งขยะตามท้องถนน หรือตามที่ต่างๆ ที่ไม่ใช่ถังขยะนะคะ ยังจะทำให้ท่อน้ำอุดตันนะคะ น้ำก็ไม่ไหลผ่าน เมื่อน้ำไหลผ่านไม่ได้ ทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมขัง เช่นบริเวณถนนนะคะ เมื่อมีการขุดลอกท่อเราจะเห็นว่ามีขยะขึ้นมาเต็มไปหมดค่ะ ภาพนี้ก็เป็นกองขยะเหมือนกันนะคะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลองนะคะ เห็นแบบนี้ประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นยังจะอยากเล่นน้ำอยู่ไหมคะ เด็กๆจะอยากเล่นน้ำคลองไหมคะเนี่ย มีขยะเต็มไปหมดเลย ส่วนสองภาพนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ภาพแฟชั่นของสัตว์นะคะ สัตว์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คือตัวอะไรคะ เป็ดนะคะ เป็ดมีอะไร เป็ดใส่แว่นตาหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เผอิญว่ามีมนุษย์เนี่ยไปทิ้งเศษพลาสติกลงน้ำนะคะ เป็ดอาจจะดำน้ำไป แต่ไม่เห็นนะคะว่ามีเศษพลาสติกอยู่ หัวก็เลยลอดเข้าไปนะคะ เห็นไหมเนี่ย เกือบจะโดนตา ตาอาจจะบอดได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เต่านะคะ เต่าก็อาจจะว่ายน้ำไปตั้งแต่เด็กๆนะคะ แล้วก็ไปเจอพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะลอดเข้าไปในช่องว่างระหว่างนี้ตั้งแต่เด็กนะคะ เมื่อโตขึ้นมา ก็ทำให้การเจริญเติบโตของเต่ากระดองเนี่ยเติบโตได้ไม่เต็มที่นะคะ มีรอย มีคอด มีเอวคอดด้วยนะคะ สงสารเต่านะเนี่ย นอกจากนั้นแล้วชาวประมงนะคะที่หาปลาอยู่บริเวณท้องทะเลเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าแหอวนขาดแล้วก็ทิ้งลงท้องทะเล เห็นไหมคะ ผลจากการที่ทิ้งขยะไม่ถูกที่ลงไปในท้องทะเลทำให้สัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลเนี่ยได้รับผลกระทบด้วย ท้ายที่สุดเต่าตัวนี้ก็ต้องเสียชีวิตนะคะ อ่า และดูภาพนี้นะคะ นกตัวนี้ไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนนะคะ แต่มาจากการที่พลาสติกเนี่ยปลิวตามลมมา นกอาจจะบินอยู่แล้วพลาสติกก็มาคลุมที่ตัวนกเห็นไหมคะ ทำให้นกเนี่ยเคลื่อนไหวตัวเองลำบาก จะบินก็ยังลำบากเลย ตาก็อาจจะมองเห็นไม่ชัดด้วย เพราะว่ามีพลาสติกคลุมอยู่นะคะ ส่วนภาพนี้เนื่องจากขยะหรือว่าน้ำเสียที่ทิ้งลงตามแม่น้ำลำคลองนะคะ ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำนะคะ ทำให้สัตว์น้ำเสียชีวิตนะคะ รวมถึงปลาเนี่ยตายเต็มไปหมดเลย แบบนี้เราจะกล้ากินปลาไหมคะ ทีนี้มาดูมลพิษทางอากาศนะคะ มลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจนะคะ มนุษย์อาจจะเป็นผู้กระทำหรืออาจจะเป็นมาจากธรรมชาตินะคะ เช่นควันพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม จากท่อไอเสีย จากรถยนต์ ควันจากการทำอาหาร ปิ้งย่างแบบนี้นะคะ และการเผาหญ้า ไฟไหม้ป่า การระเบิดภูเขาไฟ การระเบิดถ่านหินนะคะ ซึ่งทำให้เกิดฝุ่นละออง ควัน หรือก๊าซพิษ และกลิ่นเหม็นนะคะ หากสูดดมเข้าไปมากๆเนี่ย ก็จะเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ทั้งของคนและสัตว์ และทำให้เจ็บป่วยได้ในที่สุดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพโลกของเรานะคะ เนื่องจากว่ามียานพาหนะมากมายที่ต้องใช้น้ำมัน ต้องมีการเผาไหม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องบินหรือเรือนะคะ หรือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย ก็จะมีการปล่อยควันพิษออกมาจากท่อไอเสียนะคะ หรือปล่องควันนะคะ โลกก็ได้รับควันพิษ แล้วก็อากาศที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ ตัวเราเองหายใจเข้าไปเนี่ย ทั่วโลกเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศเนี่ย เจ็ดล้านคนต่อปีนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็นมาจากไฟไหม้ในบางพื้นที่นะคะ เห็นไหมว่าควันดำขึ้นมา อันนี้ไฟไหม้ป่านะคะ อันนี้บนท้องถนนนะคะ ประชาชนที่เดินอยู่ใกล้ถนนเนี่ย ก็ได้รับควันพิษไปด้วย ยิ่งรถติดเนี่ยควันพิษก็จะยิ่งออกมานะคะ ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยก็ยังมีโทษและผลกระทบของสิ่งแวดล้อมนะคะ จากการตัดไม้ทำลายป่าและไม่ยอมปลูกป่าทดแทนนะคะของมนุษย์ทำให้สัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่มีอาหารทำให้สัตว์บางชนิดเนี่ยเสียชีวิตลดจำนวนลงทำให้ ฝนตกมาน้ำก็ท่วมเนื่องจากไม่มีต้นไม้ดูดซับแล้วก็ไม่มีรากเกาะยึดหน้าดินนะคะ เมื่อฝนตกน้ำป่าไหลหลากทำให้ดินถล่มบ้านเรือนบริเวณนั้นก็เสียหาย เนื่องจากต้นไม้เนี่ยทำให้อากาศบริสุทธิ์และดูดซับสารพิษ และให้ก๊าซออกซิเจนนะคะ เมื่อป่าไม้ลดลงก็ทำให้เสียสมดุลธรรมชาติ และยังขาดความชุ่มชื้นทำให้แห้งแล้งและเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เห็นไหมว่าฝนตกมาเนี่ยน้ำก็ท่วมขังนะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่ตายแล้วไม่สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ นี้ก็เป็นภาพปรากฏการณ์ดินถล่มนะคะ อันนี้น้ำป่าไหลหลากเมื่อฝนตกมา ต้นไม้ ไม่มีนะคะ หน้าดินที่อยู่บริเวณนี้ก็ถล่มลงมา ไปกับน้ำด้วย บ้านเรือนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็พังเสียหาย อันนี้เป็นภาพโฆษณาตัวอย่างนะคะ ที่ เมื่อสิ้นป่าก็สิ้นใจนะคะ ภาพการตัดไม้ทำลายป่าทำให้สัตว์เสียชีวิตด้วยนะคะ นอกจากสัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัย สัตว์ไม่มีอาหารทาน และสัตว์ไม่ปลอดภัยนะคะ ในการดำรงชีวิต เขาก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ ก็ได้เรียนรู้ไปแล้วในเรื่องของโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เป็นอันตราย ดังนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะ ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เราจะทิ้งขยะให้ถูกที่นะคะ เราจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะคะ พยายามใส่แมสเมื่อเข้าไปในที่ที่มีอากาศไม่ดีนะคะ หรือว่ามีควันพิษ นะคะ
ถ้าเด็กๆชอบเล่นน้ำฝนเนี่ย เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมบางครั้งเนี่ยเวลาเราโดนน้ำฝนเนี่ยมันถึงคันหรือปวดหัว เพราะว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ย โดนสารพิษที่ลอยไปตามอากาศ เราจึงเรียกว่าฝนพิษนะคะ ดังนั้นเนี่ยเด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่นน้ำฝนนะคะ หรือเมื่อโดนน้ำฝนเนี่ยก็ควรจะกลับบ้านมาอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเราอาจจะป่วย นะคะไงบ้างคะเด็กๆ เราได้ฟังผลกระทบ โทษของสิ่งแวดล้อมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเองก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เราจะไม่เป็นผู้ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่เราจะช่วยกันดูแลนะคะสำหรับครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย